ว่าจะเลือกโซ่เส้นใหม่ แต่ว่าโซ่ที่ให้เพื่อนไปก็เป็นเส้นเล็กนะ โซ่นี้ไม่ขาดนะคะ พี่ตาอยากทำ <coughs> how to วิธีทำพวงอันนี้ให้ที่พี่ตาแถมไปให้อะค่ะ แต่เดี๋ยวพี่ตาหาโซ่แป๊บนึงนะ ไม่มี มาเดี๋ยว คลิปยาวอันนี้แล้วกันนะคะ พวงอันนี้ใช้โซ่ไม่ยาวนะคะ แต่ที่พี่ตาตัดไปให้พี่ตาก็ตัดไปให้5 เซนนะ แต่เพื่อนก็เดี๋ยวดูตัวอย่างที่พี่ตาทำแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวดูตัวอย่างที่พี่ตาทำแล้วก็ ไปตัดโซ่เอานะคะ ชุดคิดส่งไปให้แล้ววันนี้นะ ก็เดี๋ยวก็คงจะถึงพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าส่ง EMS นะคะ พี่ตาก็ไม่ได้มองที่อยู่เลยไม่ทราบว่าเพื่อน ทุกท่านอยู่กรุงเทพหรือเปล่านะ ใส่โซ่ก่อนนะคะ ไม่ใช่ แกห่วงนะคะ แกห่วงแล้วใส่โซ่ลงไป คือเมื่อคืนนี้พี่ตาก็รีบทำชุดคิดให้เสร็จใช่ไหม พี่ตาก็ไม่รู้ว่าจะแขวนอะไรให้ดี พอดีมันมีหัวใจมัมนะคะ เขียนว่ามัมเนี่ยอยู่ พี่ตาก็เลยให้หัวใจไปนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนมีนกฮูกน่ารักน่ารักตัวเล็กๆ หรือมีอะไรตัวเล็กๆก็เอาอันอื่นมาแขวนก็ได้นะ ถ้าไม่อยากได้หัวใจมัมนี้นะคะ แต่อันนี้เพียงแต่ว่าพี่ตาอยากสอนวิธีใช้ตะขอตัวทีนะคะ อย่างเงี้ยเรียกตะขอตัวที ไม่ใช่สิ เรียกตะปูตัวทีนะ มันจะมีตะปูตัวทีกับตะปูเลข9นะ มี2ชนิดนะ ตอนแรกก็เอาโซ่นะคะ แล้วก็ใส่ห่วงลงไปนะคะ ใส่ห่วงลงไป อันนี้พี่ตาจะใช้เป็นห่วงสปริงนะ เขาเรียกห่วงสปริงนะคะ มันอ้าออกได้อย่างนี้นะนะคะ พวกอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเพื่อนๆอยากทำเล่นอีก ทำเล่นทำขายหรือทำอะไรก็มาขอซื้อที่พี่ตาได้นะ สำหรับเพื่อนที่เป็นนักเรียนในห้องนี้พี่ตาจะขายให้ทุกอย่างนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วตรงปลายนี้ก็ใส่ใบไม้ลงไปนะคะ ใส่ใบไม้ลงไป ห่วงนี้พี่ตายังซื้อที่เมืองไทยอยู่นะ เพราะว่าพี่ตายัง เวลาเราซื้อ PG มันไม่เห็นของจริงอะค่ะ แล้วของที่พี่ตามีใช้ มันก็เยอะมากพี่ตาซื้อที่ร้านขายส่ง มันก็เลยยังราคาถูกอยู่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อพีจีนเท่าไหร่นะ พีจีนนะเคยซื้อมาเหมือนกันแต่ว่ามันได้เหล็กที่ไม่ค่อยดีนะก็เลยซื้อแต่ร้านในเมืองไทยที่เป็นร้านขายส่งนะคะ ได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องอาศัยคอนโดอีกแล้วนะ ต้องใช้คอนโด เจ้าคอนโดนี่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเลื่อนกล้องมาให้เห็นคอนโด อึ๊บ ถอดนี้ออกมา อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะเพื่อนเห็นไหม อย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาใส่ อันนี้เป็นหินอันนี้อาจจะไม่สีชมพูหวานจ๋อยนะแต่เขาก็เป็น โลโดโคไซนะเป็นโดโลโคไซเจ้าโดโลโคไซเนี่ยมันจะมี2ชนิดนะอย่างเงี้ยคืออย่างแพงนะอย่างนี้คืออย่างแพงไอ้สีชมพูหวานจ๋อยสวยงามนั่นน่ะคืออย่างที่ถูกกว่านะคะพี่ตาก็เลือกอย่างนี้ไปให้นะคะ ไม่รู้จะชอบหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ชอบก็รับไปเหอะนะคะเพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นของแถมสองพี่ตาก็แค่ตั้งใจอยากให้เพื่อนมีอุปกรณ์ในการทำหัดทำนะหัดทำนะ เอาหินมานะคะเอาหินมาอันนี้เป็นหิน10 มิลนะคะ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะตะขอตัวทีใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เกะกะเจ้าคอนโดนี่มากเลย แล้วก็เอา ครีมปากแหลมนะคะ ทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะ ทำคล้ายๆกับทำเจ้าห่วงดอกอินคานะคะหนีเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หักอันนี้ลงเขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะ นะคะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ เอาครีมมาไว้ตรงนี้ ดัดเหล็กมาอย่างนี้นะเหล็กก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งม้วนเป็นปมนะเพราะว่าแบบนี้เราจะเอามาม้วนใส่อันนี้เลยนะคะม้วนใส่อันนี้เลยนะ ม้วนใส่อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เขายาวไปนิดนึงเขายาวมากไปนะเราต้องตัดเขาทิ้งนะคะเอาคีมมาตัดเขาออกก่อน ตัดเขาออกอย่างนี้ ตัดเขาออกอย่างนี้นะอึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยดัดเขานะคะ ดัดเขาให้ติดโซ่ไปเลยนะ พี่ตาลืมวิธี พี่ตาไม่ได้ทำนานแล้ว พี่ตาไม่ได้ทำนานแล้ว เพราะจะมาไลฟ์ก็ไม่ได้ซ้อมก่อนนะ ลืมวิธีจริงๆ เดี๋ยวนะ ทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะ ลืมอะ ทำงี้ใช่ไหม ทำอย่างงี้ค่ะ โอเค ใช่ถูกค่ะ ทำอย่างงี้ค่ะ เอาครีมหนีบ ลืมจริงๆนะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เอาครีมหนีบลง เดี๋ยวคืนนี้จะมีทำสร้อยข้อมือ เดี๋ยวสอนวิธีทำสร้อยข้อมือไปด้วยนะ พอพี่ตาจะทำงานหินอะไร พี่ตาก็จะค่อยๆสอนไปทีละอย่างในห้องนะ นี่เองก็เป็นเหตุผลว่าพี่ตาไม่ค่อยอยากขายชุดคิดให้คนทั่วไปนะ เพราะว่าพี่ตาสอนไปทุกอย่างเลยนะ เสียดายความรู้ คือคนทั่วไปที่มีความใฝ่อยากเรียนพี่ตาก็อยากสอนนะ แต่ว่าพี่ตาเบื่อคนที่ชอบต่อ เห็นชุดคิดเยอะๆ ให้เยอะๆ ถึงจะยอมซื้อนะคะ แต่เพื่อนรุ่นแรกเนี่ยบอกเลยว่าดอกอินคา5ดอก 500 ก็ซื้อเลยอย่างเงี้ย ใจถึงพี่ตาก็ใจกว้างใจถึงด้วยนะ พี่ตาก็อยากสอนทุกอย่างนะ แต่ที่แบบมาต่อชุดคิดต่อหน้าต่อหลัง ไม่ได้ต่อ คือเห็นเยอะๆแล้วค่อยซื้ออย่างงี้ พี่ตาก็ไม่ค่อยอยากจะขายเท่าไหร่ อ่ะ อันแรกยาวไปหน่อยไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวปรับปรุงอันที่สองนะ ลืมวิธี ลืมวิธีนะคะ ลืมวิธีนะ เมื่อกี้ทำยาวไป เอาสั้นๆ เอาสักประมาณแค่นี้ แค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ อึ๊บ อย่าให้ถึงกับพี่ตาต้องวัดให้นะ <coughs> เพื่อนก็ดูแล้วก็ไปลองทำแล้วก็ ใช้จินตนาการใช้ความชำนาญกะเอาเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวทำไปเพื่อนๆก็ต้องชำนาญ เห็นไหมดอกที่สอง ไม่ใช่ดอก เม็ดที่สองสวยแล้ว เม็ดที่สองเริ่มสวยแล้วค่ะ เอาอีอันแรกมาแก้ไขก่อนนะคะ สมมติว่าเราทำเสียนะ ถ้าสมมติว่าเราทำเสียนะ เราก็แกะเขาออกมาแล้วทำใหม่ค่ะ ถ้าเราม้วนไม่สวยนะคะ อีเจ้าตะปู <coughs> อีเจ้าตะปูตัวทีนี้พี่ตาก็ให้เพื่อนไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่พอ บิดมานี่ ตัดให้สั้นๆหน่อยจะได้สวยๆ เอ้ยเยอะ ใส่อย่างนี้นะคะ อึ๊บ บิดมา บิดให้มันชิดๆ เขาจะได้ไม่หลุดออก สมัยพี่ตาทำแรกๆอ่ะ ส่งไปให้ลูกค้าหลุดหน้าหลุดหลังนะคะ นะ หลังๆมาก็ชำนาญขึ้นก็ทำได้แน่นหนาขึ้น ทำไปให้ครบ5เม็ด พี่ตาก็เวลาใช้หินพี่ตาก็จะลงด้วย3ลงด้วย5ลงด้วย11นะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขมงคล แสบท้องมากเลยเพราะว่าไปกินน้ำพริก ปลาร้ามัน ตอนกินอะกินได้แต่มันไปออกร้อนอยู่ในท้องตอนนี้เดือดร้อนท้องมากเลย เอาสีเข้มขึ้นก่อนดีกว่าเอาสีเข้มลงข้างล่าง สีอ่อนขึ้นข้างบน สีหินเขาย่อมไม่เท่ากันนะเพราะมันเป็นธรรมชาติของหินนะคะ สีเขาไม่เท่ากัน อย่าสั้นไปนะเธอ อย่าสั้นไปนะเธอ 1 2โอเค อ้าวอันสุดท้ายตะปูหมด นี่อยู่นี่ก็มี ซื้อเมืองไทยแพงมากนะเจ้าหินเนี่ยนะคะ แต่พี่ตาไปซื้อเมืองจีนก็ราคาแบบ คือเมืองไทยเขาก็ไปซื้อเมืองจีนนั่นแหละมาขายให้เรา เขาก็ขายแพงมากเพราะเขาขายในเว็บเขาก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นใช่ไหม โอ้โห ในบรรดาคนที่ตามหาซื้ออุปกรณ์นี่พี่ตาถือว่าเป็นมือหนึ่งแห่งประเทศไทยพี่ตากล้าพูดเลย ซื้อมาแล้วหมดตังค์มาเยอะแล้วนะกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะเนี่ยทีนี้ถ้าเราอยากใส่อะไรเราก็ง้างห่วงอึ๊บเราก็เติมเข้าไปได้ทั้งนั้นนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมง้างห่วงแล้วก็เติมเข้าไปก็จะเป็นพวงอย่างนี้นะคะ นะนี่ก็เป็นวิธีทำนะคะเพื่อนๆก็ไปลองหัดใช้ให้ชำนาญนะ อ่ะพอแค่นี้นะคะคลิปนี้